อ่ะ หลังจาก ฝนตกเมื่อคืนนี้บอกเลยว่างานนี้สนุก แบบว่าทรมานครับ มันลื่น รถไถก็ทำทางไป แดดยังไม่ออกนะครับนี่ หัวหน้าจรวยก็พาทีมงานรถหกล้อเล่นขี้โคลนแต่เช้าเลยวันนี้ ไม่เช้าแล้วแหละสายแล้ว8 โมงประมาณ4 โมงแล้วตอนเนี้ย ครับพาหัวหน้าจุลยก็ตักขี้โคลนใส่อย่างเดียวครับพาเล่นขี้แต่เช้าครับ บอกเลยอย่างลั่นนะ เอาได้ไหม ว่าอยู่เลย อยู่เลยเนาะ งานนี้สนุกเลยครับผม อ้าว จบแล้ว มันลื่นครับ หัวหน้าจุลยเดินลงมาแล้ว เอ้ย โดนดันตูดครับ ไปแล้ว โอ้กว่าจะได้แต่ละเที่ยวพี่น้อง บอกเลยว่า ยากเย็นมากกว่าจะออกจากบ่อได้ เอาตามมาด้วยอามน้อย โอ้ยสบายสบาย โอ้โหไปอย่างงี้เลยเนาะ <laughs> นี่ครับ หัวหน้าจุลุยต้องขูดทางใหม่แล้วไปมันนึกขึ้นลูกระนาดอะ <laughs> ดีหน่อยตรงนี้มันเป็นลูกรังครับ ตรงนี้มันเป็นดินลูกรัง ส่วนหัวหน้าจุลุยก็เห็นรถทีมงาน ทรมานซะเหลือเกิน ก็ขูดครับ แดดยังไม่ออกนะครับนี่ หัวหน้าจุลุย วันนี้ทรมานเลยวันเนี้ย มาแล้วครับล็อกกี้ ทีมงานบุญรอดดัมทีมครับ มาวิ่งช่วยหัวหน้าจุลุย ลั่นลั่น ดูขนาดรถไถยังลื่นน่ะ มาดูครับ น้องเทเลซ่าตูดระเบิดไปทำมาแล้ว เนี่ยตักขี้โคลนไปก่อนครับขี้โคลนก็เหลือไม่เยอะนะครับนี่ เหลืออยู่ประมาณนี้แหละ เผอิญเมื่อคืนนี้ฝนก็เสือกตกมาอีกพี่น้องเอ้ย งานนี้ลำบากเลย เต็มแล้วครับ มาดูจะรอดไหม จบข่าว ว้ามันติดบักพอดีเนาะ มันลื่นครับ ไป ไปแล้ว โอ้งานนี้ไม่ง่ายนะเนี่ยดูทรงเนี่ย โอ้ต้องเปลี่ยนทางแล้ว มาจากไหน งานนี้ไม่ง่ายแล้วตอนเนี้ย <laughs> ฝนตกหนักครับหลังจากเมื่อคืนตี 3นี่ตกแรงมาก จะเข้าทางไหน จะเข้าทางนี้ล่ะ จัดไป ไปแล้วครับ ฝนตกถนนลื่น งานนี้ลำบากเลย วะ น้องทะเลซ่า มาแล้ว มาแล้ว สบายสบายครับ รถไถก็สแตนด์บายรออยู่นี่เลย ตูดไม่ดีนี่จบข่าวครับ พอ พอ ได้สบายสบายครับ โอ้ กว่าจะขึ้นได้ ให้ตายสิ งานนี้สนุกเลย หัวหน้าจุลุยเจ้า มันอย่างเดียวครับ โอเคครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ